พี่น้องชาว YouTube ครับ วันนี้ผมก็ทำหมูส้มนะครับ ทำหมูส้มผัดหมูส้มกินนะครับ เพราะเมื่อเช้านี่เขามาขายถุงหนึ่ง 70 บาท ไม่รู้กี่ขีดนะครับ ผมก็เลยเอามาทำกินตอนเช้านี้นะครับ วิธีการทำหมูส้มนี่เขาทำยังไงนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ที่แน่ๆมันมีหมู มีข้าวนะ ส่วนพริกนี่ผมก็ไปเก็บมาเมื่อกี้นะครับ เก็บมาเขาบอกว่า ผมถามเขา คนขายเขาบอกให้ใส่พริกเยอะๆนะครับ ผมก็ทำตามที่เขาว่านะครับ เพราะตัวผมเองไม่เคยกินหมูส้มนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ เป็นในชีวิต ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นอันว่าวันนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะครับ นี่คือหมูส้มนะครับ ส่วนรายละเอียดมันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมก็จะทำใส่ในคำอธิบายของ YouTube นะครับ นะครับ ก็เขาบอกว่าเวลาผัดให้ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ผมก็ทำแบบไฟอ่อนๆนะครับ แล้วก็เอาพริกมาถึงก็ตำนะครับ พริกสด พริกขี้หนูสดนะครับ เอามาตำนะครับ มาตำแล้วก็มาผัดนะครับ พอผัดให้สุกนะครับ คือธรรมดามันก็สุกอยู่บ้างแล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่เคยกิน เราก็ต้องทำให้มันสุกกว่านี้นะครับ ผมก็เลยทำมานะครับ นี่นะ ก็เป็นอันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือการผัดหมูส้มนะครับ ใส่พริกสดนะครับ อร่อยนะครับ นะครับ อร่อยนะครับ ชิมแล้วเมื่อกี้อร่อยนะครับ ผมไม่เคยกินนะครับ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างยิ่งครับ นะครับ ที่ได้ติดตามรายการนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามรายการในโอกาสต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ